สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม อัปเดตข่าววันเว้นวันมาแล้วครับ <laughs> นะ เหมือนที่ผมบอกอยู่ตลอดทุกคลิปนะครับ ก็คือถ้ามีข่าวเยอะนะ ก็มาวันต่อวันนะครับ ถ้าข่าวไม่ค่อยเยอะนะฮะ หนึ่งข่าวสองข่าวก็รวบรวมนะฮะ สองวันครั้งอย่างวันนี้นะครับ เยอะมากนะ อย่างที่บอกไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ก็แอบจะมีข่าวย้อนหลังหนึ่งวันด้วย เพราะว่ามันเป็นการรวมข่าวเมื่อวานด้วยนะครับ อย่างเช่นข่าวอำลานาโชเมื่อวาน ใครดูบ้างนะครับ ไลฟ์สดนะ อ่า ดูฟรีด้วยนะครับผม คือเอาตรงนะ ส่วนตัวไม่ถึงกับน้ำตาแตกนะฮะ เพราะว่าไม่ได้เอา นี่ยอมรับตรงๆเลยนะ คือไม่ไม่ได้แบบ อินกับนาโชขนาดนั้นอะแต่คือรู้รู้ดีอยู่แล้วว่าเขามีความสำคัญกับทีมมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็ไปดูการให้สัมภาษณ์ของนาโชกันหน่อยนะครับ แล้วก็มีข่าวของเดวี่ด้วยนะครับโอ้โหบางคนถามพี่ข่าวเดวี่หายไปเลยนะสนใจอยู่ไหมเนี่ยสนครับแต่ก็ต้องบอกว่า พี่เสือไม่ปล่อย อ่ะไม่ปล่อยยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับแล้วก็มีข่าวของทางตารือนะครับรวมไปถึงเมนดี้นะครับจากโรมาโน่อ่ะเยอะมากมายนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับอย่าลืม โอ้ท่านี้มาแล้วนะท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะสำคัญมากๆนะครับขอบคุณมากครับอ่ะโอเคมา ไม่ต้องเยินเยอะนะครับไปเข้าข่าวกันเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไป <laughs> นะครับเริ่มที่อำลานาโชนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับไลฟ์สดเนาะก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับผมก็ดูอยู่แต่พูดตรงว่าไม่ได้ ไม่ได้ดูจนจบอ่ะเออคือดูในช่วงหนึ่งช่วงถึงช่วงที่นาโชพูดแล้วร้องไห้นะครับอ่ะดูภาพบรรยากาศกันนิดนึงนะครับคือเห็นไหม อันนี้ในเว็บ Official สโมสรนะ คือเขียนไว้เพียบเลยเป็นพารากราฟเลยนะครับ แชมป์มากมายนะครับไม่ต้องนับก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวมาสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับแชมป์ของนาโชตอนนี้ได้ยี่สิบแปดแล้วนะยี่สิบแปดแชมป์รวมทีมชาติแล้วก็รวมของเรอัลมาดริดด้วยนะครับ ท่านประธานก็มอบเข็มที่ระลึกนะครับผมเข็มกัปตันนะไม่ใช่เข็มกัปตันสิเข็มตำนาน <laughs> นะเรียกว่าเข็มตำนานได้เลยนะครับ ก็ การอำลามันเป็นพิธีที่มันน่าเศร้าอยู่แล้วเนาะมันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าก็เข้าใจนะครับผมวิถีนะวิถีชีวิตวิถีการเดินทางของนักเตะนะครับ นาโชก็อยู่กับเรามานานมากนะครับต้องต้องเรียกว่าเป็นตำนานได้นะครับเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่โวยวายไม่เดือดร้อนที่ผมอยากเป็นมือหนึ่งผมอยากเล่นเป็นคนแรกผมอยากลงตำแหน่งตัวจริงนะครับไม่มีเลยนะครับตั้งแต่อยู่กับเรามาเนี่ยเอาพูดจริงนะอ่ะน่าจะเป็นคนเดียวด้วยมั้ง นะครับตั้งแต่อยู่กับเรามาเนี่ย นะว่าแบบเออ ผมเป็นตัวสำรองได้นะครับแล้วเวลาลงมานะต้องยอมรับเลยนะครับว่าอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เป็นหนึ่งคนที่ลงมาแล้วสร้าง Impact ให้กับทีมนะครับคือช่วยทีมได้มากๆด้วย นะ อ่ะไปฟัง บทสัมภาษณ์นะครับเปิดใจของนาโชก่อนที่จะอำลาซานติโกเบเนเบลและก็เรอัลมาดริดนะครับนาโชบอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่พิเศษมากสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์และแตกต่างจากครั้งอื่นๆ วันนี้เป็นวันที่ผมเนี่ยอำลาสโมสรแห่งชีวิตของผมแม้ว่ามันจะเป็นวันที่สวยงามและน่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้เห็นผู้คนมากมายนะที่นี่แต่ก็เป็นเรื่องที่ยากเช่นกันผมสนุกกับเกมการแข่งขันอย่างเต็มที่ผมเป็นคนที่มีความสุขที่สุดมาโดยตลอดและผมเนี่ย ได้แต่กล่าวคำขอบคุณ กับสโมสรแฟนบอลของเรอัลมาดริดและทุกคนที่ร่วมกันสร้างสิ่งนี้ขึ้นมานะครับก็คือ community ของเรอัลมาดริดนี่แหละนะ เรอัลมาดริดคือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในทุกๆวันใช้คำว่าทุกๆเยอะมากนะ ผมกำลังจะออกจากบ้าน ผมมาที่นี่เพื่อฝึกซ้อมและเตรียมตัวอยู่ตลอด ผมเนี่ย กำลังออกบ้านออกจากบ้านที่เป็นบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมเพื่อไปบ้านหลังที่สองผมมีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตที่นี่ในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จและการคว้าแชมป์ทุกแชมป์ด้วยเสื้อตัวนี้ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆนอกจากนี้การจบฤดูกาลนั้นในฐานะกัปตันก็มอบความรู้สึกที่พิเศษให้กับผมด้วย ขอบคุณมากอารามาริด คือคำพูดแบบนี้ผมรู้สึกเหมือนตอนเอลกับปิตันเซคิโอรามอสอำลาเลย เออคือตอนตอนรามอสอำลาผมยอมรับเลยนะเขาเป็นไอดอลผมใช่ไหม ผมร้องไห้เลยว่ะ คือไม่ได้แบบร้องไห้ ฟูมฟาย แต่คือแบบประมาณว่าโอ้โหมัน น้ำตามันต้องออกเออ นะครับคือในตอนนั้นนะยังจำได้เลยนะครับคือ พี่มอสคืออยากอยู่นะ แต่ว่าสโมสรให้สัญญาไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นนโยบายก็คือ ให้สัญญาแค่หนึ่งปีหรือว่าหนึ่งบวกหนึ่งให้กับนักเตะที่อายุเยอะนะครับอันนี้เข้าใจนโยบายสโมสรนะเพราะว่าต้องสร้างทีมไปข้างหน้าใช่ไหม แต่ลามอสนะครับพี่มอสเนี่ยต้องการสอง นะสองบวกหนึ่งหรือไม่งั้นก็สองเป๊ะๆ แต่สโมสรให้ไม่ได้ก็จบแยกทางกันนะครับ ก็คนต่อไปนาโชนะครับแล้วเขาก็ จุดหมายปลายทางเนาะไปที่อัลกาเซียนะครับผมที่ซาอุนะครับอ่ะใครอยากไปติดตามฟอร์มก็ลองไปดูกันได้นะครับตอนนี้โอ้โหลีกซาอุ ก็ซื้อนักเตะเข้าไปเยอะเหมือนกันนะล่าสุดเห็นมีใครวะมุซ่าดิยาบี้นะอายุยังน้อยนะเออไปอยู่แล้วนะครับซาอุ นะครับอ่ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอลกับปิตันนาโชเฟร์นันเดสของเรานะครับไว้เดี๋ยวค่อยกลับมานะอาจจะไม่รู้ว่าจะมี testimonial match หรือเปล่านะหรือว่าแมตช์ แมตช์ตำนานนี่ไม่แน่นะอาจจะได้กลับมาเล่นนะครับอ่ะไปดูสรุปรวมถ้วยที่นาโชได้กันหน่อยนะครับอย่างที่บอกยี่สิบแปดแชมป์นะแต่คือระดับสโมสรเนี่ยกับเราเนี่ยยี่สิบหกแชมป์นะครับก็เท่าๆกับ ผู้สูงวัย <laughs> ของทีมนะครับอีกสองแชมป์นะครับก็มาจากทีมชาติแชมป์ยูโรล่าสุดนะครับผมกับทีมชาติสเปนนะแล้วก็แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับกับทีมชาติสเปนเหมือนกันอย่างละหนึ่งสมัยนะครับลาลิก้าสี่สมัยนะครับโกปาเดลเรสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหกสมัยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพห้าสมัยนะครับยูฟ่าซูเปอร์คัพสี่สมัยแล้วก็ซูเปโกปาเดเอสปัญญาอีกห้าสมัยเยอะมากๆ ปรบมือให้เลยนะครับนาโชยังไงก็คือ ตำนานนะครับเรียกได้เลยว่าตำนานนะครับใครไม่ให้ตำนานผมให้ตำนานและผมคิดว่าแฟนๆชุดขาวพันแทร่นะให้นาโชเป็นตำนานแน่ๆ นะครับอ่ะแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของทางอัลฟอนโซเดวี่กันหน่อยนะครับบางคนบอกว่าพี่มันไม่มีข่าวเดวี่เลยจะซื้ออยู่ไหมเนี่ยนะหรือว่าจะรอเอาฟรีนะครับอ่ะมาก้านะครับก็ออกมารายงานนะครับบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกนะครับไม่ยอมปล่อยอัลฟอนโซเดวี่ในขณะที่เรอัลมาดริดเนี่ยและผู้ใกล้ชิดคิดว่า สุดท้ายแล้วนะน่าจะได้เซ็นสัญญาใน ช่วงปี สองพันยี่สิบห้า แบบไร้ค่าตัวหรือว่าตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอันที่จริงแล้วเรอัลมาดริดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเดวี่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สโมสรนะครับไม่เต็มใจที่จะจ่ายในราคาที่ไบเยิร์นมิวนิกต้องการนะก็อย่างที่บอกไบเยิร์นอยากได้เนี่ยสัญญาเหลือปีเดียวเนี่ยห้าสิบล้าน <laughs> มาดริดไม่จ่ายมาดริดแบบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าแค่นี้แหละไอ้หนู <laughs> นะพี่เสือนะครับ ซึ่งถ้าใน ในกรณีแบบนี้นะครับมันออกได้อย่างเดียวเลยนะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆเลนี่โยโรแต่โยโรไม่รอเรานะครับโยโรถูกเกลี้ยกล่อมสุดท้ายก็ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ถ้าของเดวี่เนี่ยไม่ได้ถูกใครเกลี้ยกล่อมหรือว่าไม่ได้แบบมีใครจ่ายแซงหน้านะครับแบบเลนี่โยโรเนี่ยก็จะรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า แน่นอนแบบ free agent นะครับอันนี้ ผมว่าจะแตกต่างจากโยโรนิดนึงผมว่านะ ผมว่า มันมีทีมสนใจแหละ นะแล้วก็ มันมีทีมที่อยากยื่นในราคาที่ใกล้เคียงกับที่ไบเยิร์นต้องการเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครเลยนะคือจากจากตามที่ดูกระแสข่าวนะผมว่าไม่มีทีมไหนเลยนะกล้าที่จะจ่ายห้าสิบล้านยูโรกับนักเตะสัญญาหนึ่งปี แต่เอาจริงนะอายุเดวี่มันก็น้อยอยู่นะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ คือ ถ้าไม่ panic อ่ะก็ไม่จ่ายแหละ เออแต่คือเราเอาตรงเราคง เราคงไม่ไม่ซื้อในตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็น อ่าเมนดี้กับฟรานกาเซียเหมือนเดิม นะ น่าจะรอฟรีอ่ะถ้าออกทรงแบบนี้นะครับทุกคนคิดว่าไงเอามาเลยดีไหมหรือว่าเซ็นฟรี นะครับก็บอกกันได้นะอ่ะและปิดท้ายด้วยสองนักเตะนะครับเป็นการอัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเอาคนแรกก่อนนะเพราะว่าโพสต์ก่อนคนนี้นะครับ ก็โรมาโน่นะครับพูดถึงสถานการณ์ของรูดิเกอร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าโอ๊ยมีเอาอิติฮัดนั่นแหละสนใจและอยาก เอาตัวไปนะครับให้ค่าเหนื่อยสูงๆนะครับโรมาโน่บอกว่าแม้ว่าจะมีข่าวเกี่ยวข้องในการยื่นจำนวนเงินก้อนโตให้กับ อันโตนิโอรูดิเกอร์จากอัลอิติฮัดนะแต่นะครับผม รูดิเกอร์ก็ไม่ได้คิดที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาโฟกัสไปเต็มที่กับโปรเจกต์ของเรอัลมาดริดและยังมีแผนที่จะและยังไม่มีนะฮะและยังไม่มีแผนที่จะย้ายเข้าร่วมในลีกซาอุดิโปรลีกนะครับซึ่ง ความสนใจก็ยังคงโดนถูกติดตามเหมือนเดิม นะครับความรู้สึกกันระหว่างมาดริดเนี่ยกับทางรูดิเกอร์เนี่ยถือว่าเหนียวแน่นมากนะครับคือรูดิเกอร์เอาตรงไหมผมว่า เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขาขนาดนั้นคืออยู่กับเราก็ได้เยอะนะเออพูดตรงนะอยู่กับเราได้เยอะแต่ถ้าพูดถึงว่า ถ้าผมว่านะนักเตะอย่างรูดิเกอร์เนี่ย เขาต้องแบบประมาณว่า ถ้าเขาไม่อิ่มตัว ก็ประมาณว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีประโยชน์กับทีมแล้วอะถึงว่าเออจะย้ายก็ได้แต่ตอนนี้ ไม่ได้เลย <laughs> คือเป็น โอ้คือเป็นลำดับแรกเลยอะนะครับในการเลือกกองหลังผมว่าไม่มีทางเลยที่สโมสรจะปล่อยแล้วก็ ก็เป็นเรื่องดีด้วยที่ทางรูดิเกอร์เนี่ยไม่ยอมย้ายเองด้วย นะขอบคุณมากๆนะอยู่กับทีมไปก่อนนะตารือนะนายเก่งสุดๆละกองหลังนะเวลานี้เนี่ยนะโอยหน่อย <laughs> นะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับอย่างแฟกลองเมนดี้อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคนนะครับกองเอ้ยไม่ใช่กองดิ แบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกนะครับหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกที่คาร์โล อันเชลติบอกนะครับก็จะอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนนะครับโรมาโน่บอกว่าเรอัลมาดริดนะครับบรรลุข้อตกลงทางวาจากับแฟกลองเมนดี้เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่แล้วนะ โดยข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญานะฮะกันไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับก็คือถ้าเซ็นแบบนี้ก็คือสองปีขยายอีกหนึ่งปีเป็นสามปีนะครับ อตอนแรกนะครับต้องบอกว่าโรมาโน่เนี่ยไป according จากโคเซ่เฟลิกซ์ดิอาสมานะครับแต่อันที่จริงอ่ะผมว่าโรมาโน่เขา ประมาณว่าแบบ confirm ให้อีกทีอะไรประมาณนั้นซะมากกว่านะ ส่วนนะฮะรายละเอียดขั้นสุดท้ายนะครับกำลังอยู่ในการรวบรวมเอกสารจากนั้นก็คือการลงนามเซ็นสัญญาในเอกสารทั้งหมดแล้วก็จบนะครับ อ่ะถ้าออกทรงนี้นะครับน่าจะเป็นการยืนยันแล้วนะครับสองบวกหนึ่งนะถึงสองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็บวกถึงสองพันยี่สิบแปด อ่ะผมว่าโอเคนะแต่เรื่องค่าเหนื่อยไม่รู้ว่าสโมสรจะให้เพิ่มหรือเปล่านะครับสำหรับเมนดี้นะแต่ผมว่า ตอนนี้แกยี่สิบเก้าใช่ไหมสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองไหวอยู่ไหวอยู่นะครับ ถ้าจะบวกให้ก็ ขึ้นให้อีก ห้าหมื่น ดีไหม <laughs> ไม่รู้สโมสรจะบวกให้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับถึงข่าวจะเยอะแต่ก็ ไปเร็วๆเหมือนกันวันนี้นะครับผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมข่าวเยอะพรุ่งนี้มันเจอกันถ้าข่าวไม่เยอะก็อีกวันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ